เมื่อวานนี้นะครับลุงแมวไปไลฟ์ขายของให้ร้านตินส์นะแล้วก็มีท่านผู้ชมถามมานะครับว่า top ห้า เกม Nintendo Switch ในความเห็นของลุงแมวที่ลุงแมวชอบไปนะมีเกมอะไรบ้างนะลุงแมวก็มาคิดดูว่าเอ๊ะลุงแมวเคยตอบคำถามนี้ไปหรือยังอันนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็อีกความเห็นหนึ่งทันทีที่คิดขึ้นมาได้ก็คือว่ามันตอบยากมากเลยนะเพราะว่ามันมีเกมหลากหลายแนวถ้าแบ่งเป็นแนวแนวเช่นถ้าเป็นเกมเอ่อ turn based ชอบอะไรบ้างนะถ้าเป็นเกม เอ่อแอคชั่นชอบอะไรเกมผจญภัยชอบอะไรเกม อาร์ พี จี ชอบอะไรอันนี้จะตอบได้ง่ายกว่านะแต่ว่าถ้าเหมือนมาบีบให้เหลือแค่ประมาณ top ห้าเนี่ยก็ตอบยากอยู่นะครับแต่ว่าในไลฟ์ก็ตอบไปนะแล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนาะก็เลยวันนี้มาคิดอีกรอบนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็แน่นอนว่า Nintendo Switch เนี่ยกำลังจะจากเราไปแล้วนะครับแล้วก็ Nintendo Switch สอง จะมาก็เลยมาแบ่งปันนะว่าในความเห็นของลุงแมวเนี่ยมีอะไรบ้างนะ top ห้านะครับ top ห้าซึ่งอาจจะเรียงลำดับจากที่สุดยอดที่สุดนะที่นึกถึงทันทีนะแล้วก็ค่อยๆเบาบางลงไปแล้วกัน <coughs> ไม่รู้จะตรงกับท่านผู้ชมหรือเปล่านะท่านผู้ชมมีอะไรบ้างนะครับ top top ห้าก็บอกกันได้นี่คืออัปเดตของลุงแมวในปี สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีนะครับหลังจากที่เราเห็น Nintendo Switch มาหลายปีมากนะแล้วก็มีเกมออกมามากมายนะครับอันนี้คือถ้าจะให้เลือก top ห้านะอันแรกเลยไม่รู้นี่ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อาจจะไม่แน่ใจว่าเป็น top หนึ่งหรือเปล่านะหรือว่าอาจจะมาพร้อมกันก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็คือเดาซิ Zelda นะครับ Zelda Breath of the Wild นะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้ลุงแมวซื้อ Nintendo Switch ซึ่งจริงเกมนี้อยู่บน Wii U นะใช่ไหมแล้วก็มาลง Switch นะครับลุงแมวไม่ได้เล่นเกมนี้บน Wii U นะแล้วก็เคยได้ยินความเด็ดของ Zelda มานานนะครับมีหลายคนอินมากมีดาราเนาะที่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมคุณ โรบี้วิลเลียมใช่ไหมหรือโรบินคุณโรบินวิลเลียมนะครับเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าเขาก็ชอบเกมนี้มากถึงกับตั้งชื่อเอ่อคุณลูกสาวว่าเซลดาแสดงว่ามันเป็นเกมที่มีอิทธิพลกับหลายคนมากแล้วลุงแมวก็เคยได้ยินมานานนะแล้วก็ได้ยินว่าโอ้มันเด็ดนะครับแต่ก็ไม่เคยอินกับมันจริงจังนะว่ามันเป็นอารมณ์ประมาณไหนยังไงไม่เคยรู้สึกอะไรเลยนะจนกระทั่งได้มาลอง Nintendo Switch จำได้ว่าลองครั้งแรกอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะรู้สึกว่านี่มันเกมอะไรกันช้าก็ช้านะแล้วก็เหมือนกับระบบอัปเกรดคือลุงแมวคุ้นกับระบบอัปเกรดที่แบบอัพเวลได้อัพเกราะได้มีเลเวลมีตัวเลขออกมาชัดเจนนะอันนี้มันไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ไม่เท่านั้นอาวุธก็พังได้ด้วยนะเล่นไปได้นิดเดียวเรารู้สึกว่านี่ไม่ใช่ทางแล้วมั้งเราซื้อมาผิดหรือเปล่าเพราะจำได้ว่าน่าจะซื้อสองเกมหลักนะของ Nintendo ที่ซื้อตอนนั้นนะครับก็คือ Mario Odyssey เนาะแล้วก็ Zelda ซึ่งแน่นอนเป็นเกมดังทั้งสองเกมใช่ไหมแต่ว่าพอเล่นไปแล้ว ไม่อินนะไม่อินในช่วงเวลานั้นนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้อะจนคิดยังไงไม่รู้ไปเจอแบบทุกคนก็ชาบูอีกก็โอเคงั้นลองให้โอกาสอีกรอบนะโอ้โหพอเริ่มเข้าใจกลไกนะครับเริ่มเข้าใจจังหวะเกมนะรู้ตัวอีกทีเนี่ยคือติดเลยนะติดแบบ มันคือเกมที่สวยงามที่สุดนะครับแล้วก็เหมือนที่หลายๆคนพูดเนาะนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยสร้างมานะครับลุงแมวสนุกไปทั้งกับการบุกเข้าไปในตัว Shrine ใช่ไหมตัวศาลเจ้าต่างๆเนาะเพื่อแก้ไขปริศนาจำได้เลยว่านั่นเป็นสาเหตุที่จะต้องซื้อตัว ตัวจอยโปรมาเล่นนะเพราะว่าบางฉากเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับ มันบังคับยากอะ่ะ <laughs> เพื่อจะผ่านตัวด่านปริศนาให้ได้นะครับเราอยากจะได้จำไม่ได้แล้วว่าตัว Shrine เนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับแต่จำได้ว่ามันมันมีความสุขมากแล้วก็ตอนนั้นยังเป็นสไตล์แบบเล่นต่อออกทีวีนะก็นั่งเล่นกับคุณแฟนแล้วคุณแฟนก็ช่วยคิดนะว่าเออเนี่ยเราจะผ่านไปยังไงนะจำยังจำได้เลย ไอ จี เอ็น เคยพูดว่าจริงๆแล้วเกม Zelda เนี่ยมันเป็นเกมหมายถึงว่า Breath of the Wild นะมันเป็นเกม multiplayer ด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันเอาไว้นั่งเล่นแก้ปัญหา shrine กันเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเนื้อเรื่องที่กินใจมากนะใหญ่โตมโหฬารนะครับเล่าเรื่องที่แบบแตกแขนงแยกออกไปเนาะมีตัวละครหลากหลายแล้วก็ character ทุกตัวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยที่ออกมาเนี่ยโอ้โหประทับใจหมดเลย ภาพสวยนะครับเพลงเพราะคือมันเป็นเกมที่แบบ โอ้สุดยอดนะครับสุดยอดที่หนึ่งในใจ เลยนะใน Nintendo นะครับนี่คือหนึ่งสุดยอดนะครับก็ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เคยลองไปลองนะมันคือหนึ่งในลุงแมวคิดว่าขอ rate ให้เป็นเอ่อ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะสำหรับลุงแมวนะเกมที่เกิดมาแล้วน่าจะต้องได้ลองเล่นขนาดนั้นเลยนะครับคือแล้วคุณจะรู้ว่าเกมถ้าอยากจะรู้ว่าเกมมันดียังไงทำไมคนถึงเล่นเกมกันนะลุงแมวเชียร์เกมนี้นะครับ Zelda Breath of the Wild อันนี้คืออันดับหนึ่งนะแล้วก็แน่นอน อาจจะเป็นหนึ่งร่วมอาจจะเรียกว่าอันดับสองก็ได้นะก็คือตัวเดี๋ยวนะ Zelda Breath of the Wild เนี่ยเล่นไม่จบนะแต่ก็เกือบจบนะครับผมก็คือไปไกลมากแล้วแหละแล้วก็เหลือแค่ไป ไปใกล้ๆจะไปตีบอสละอ่ะก็ถือว่านานนะใช้เวลานานมากแล้วก็ ยังรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสจะกลับไปเล่นอีกให้มันจบนะครับให้มันอิ่มเอมนะเช่นเดียวกันกับเอ่อ list อันที่สองนะก็คือ Zelda Tears of the Kingdom นะครับผมก็แน่นอนเป็นภาคต่อกันเนาะพอมานั่งคิดตอนนี้ลุงแมวคิดว่ามันไม่น่าเรียกว่าเป็นภาคสองด้วยซ้ำอ่ะมันน่าจะเรียกว่าเป็นส่วนต่อขยายนะของตัว Zelda Breath of the Wild นะครับซึ่งไม่ได้มีความหมายว่ามันแย่นะคือมันเป็นประสบการณ์ชุดใหญ่นะครับที่ ต่อเชื่อมกันแบบสุดขีดนะแล้วก็ โอ้ลุงแมวจำได้ถ้าใครเคยดูวิดีโอที่ลุงแมวพูดถึงนะก็คือว่ามันสนุกมากนะครับมันสนุกจนลุงแมวเล่นบนนี้ใช่ไหมติดสุดขีดนะแล้วจะรู้สึกว่ามันเมื่อยนะมีหลายครั้งหลายคืนนะครับที่แบตเตอรี่หมดคามือเลยนะแล้วก็เมื่อยถึงขนาดว่าจะต้องเปลี่ยนนะไปเอาเครื่องเก่านะครับผมซึ่งของลุงแมวเนี่ยเป็น Nintendo Switch กล่องขาวอะแบตเตอรี่มันก็สองชั่วโมงเองนะก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่เนาะแต่ก็เอามาเสียบนะครับแล้วเพื่อให้น้ำหนักมันเบาขึ้นประมาณนึงนะแล้วก็เล่นต่อนะโอ้โหแบบเล่นจนแบบต้องเลิกเล่นนะครับเพราะมันติดมากติดเกินไปติดจนไม่หลับไม่นอนเนาะพอตอนกลางคืนมาเราจะหลับเนี่ย เราก็คว้ามาเล่นใช่ไหมแล้วเราก็พบว่ารู้ตัวอีกทีก็ตีสี่แล้วเงี้ยมันมันไม่ได้มันไม่ healthy นะครับก็เลยเลิกไปแต่ว่า เอ่อความสนุกเนี่ยมันมันต่างกันเนอะมันเป็นความสนุกในการใช้จินตนาการนะแบบว่าเราจะผ่านยังไงมันมี puzzle อีกแบบหนึ่งนะซึ่งถ้าถามสองภาคเนี่ย มันเป็นความสนุกคนละแบบอะอันแรกมันจะออกไปทาง อาร์ พี จี Classic ใช่ไหม แต่ว่าภาคเอ่ออันใหม่เนี่ยมันจะออกไปทาง ปนๆกันเนาะมีความเป็น puzzle มีความเป็นนักประดิษฐ์ด้วยนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยลุงแมวคิดว่า Breath of the Wild น่าจะให้คะแนนได้สูงกว่านะแต่ว่า Tears of the Kingdom เนี่ยก็เป็นเกมที่สุดยอดมากนะครับที่สุดมากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสองเกมแรก ในดวงใจเนาะอีกอันนึงนะครับที่ออกมาแล้วก็ ชอบมากนะแล้วก็ถ้าถามว่า Nintendo Switch เล่นอะไรนะก็ยังนึกถึงอยู่ตอนนี้นะครับก็คือนี่เลย Fire Emblem นะครับผมเอ่อ Three Houses นะบ้านสามบ้านนะครับคือไม่ว่ายังไงอ่ะมันยังเป็นหนึ่งในเกมที่อยู่ในใจเสมอเนาะตัว Fire Emblem เนี่ยลุงแมวเป็นแฟนมาตั้งแต่ สาม ดี เอส เนาะแล้วก็ไม่เคยรู้จักซีรีส์นี้มาก่อนนะครับเล่นแล้วก็แบบหู เกมมันสนุกมากนะครับเล่นจบนะซื้อ ดี แอล ซี มาเล่นตอน สาม ดี เอส เนอะ แล้วก็ชอบ Turn Based เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วตอนนั้นนะครับ ก็ยังแบบ ฟินอ่ะแล้วพอมาเจอตัว Three Houses นะครับสามบ้านเนี่ยโอ้โหอันนี้นี่สามตระกูลเลยนะสุดยอดนะครับตอนนั้นที่จำได้คือภาพก็สวยนะภาพสวยคือ เป็นอารมณ์เหมือนแอนิเมชันเป็นเหมือนของญี่ปุ่นสวยๆใช่ไหมแล้วก็ระบบ gameplay ที่ชอบอยู่แล้วนะครับเล่นแล้วติดหนึบแล้วก็วนมาเล่นซ้ำเท่าไหร่ก็ได้เนาะมีความเป็น อาร์ พี จี ด้วยนะแล้วก็ลุงมันไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องมันแตกแขนงไปได้หลากหลายหรือเปล่าแต่ว่ามันมีระบบเอ่อ friendship อะไรพวกนี้ซึ่งเราก็อยากดูเนื้อเรื่องย่อยเนาะโอ้โห สนุกหมดเลยนะครับสนุกหมดเลยแล้วก็ สมัยนั้นเนี่ยยังเล่นต่อออกทีวีเป็นหลักอยู่นะยังไม่ได้เล่นพกพาเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นหน้าจอ หกจุดสอง ไม่ใช่ เจ็ด นิ้วนะ ก็ แต่ลุงแมว rate ให้เป็นหนึ่งในสุดยอดแห่งประสบการณ์นะครับ เป็นซีรีส์ที่ลุงแมวรักนะ แล้วพอเล่นตรงเนี้ย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันออกมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาออก Engage มาใช่ไหม อาจจะไม่เท่ากับตัว Fire Emblem Three Houses นะครับ หรือว่าเท่ากับภาคเก่าๆที่อยู่บน สาม ดี เอส นะ แต่ก็เป็นเกมที่ดี เป็นเกมที่เพลินนะครับ แล้วก็ฉลองซีรีส์ตัวนี้ด้วย ทำให้ลุงแมวเนี่ยกลับไปเล่นภาคเก่าๆเนาะที่เขาเอามาลงจะอยู่บน Game Boy Advance มั้ง Nintendo Switch Online ใช่ไหมสมัครแบบเป็น expansion pack ครับ แล้วมันจะได้พวกนั้นมาด้วยนะเนี่ยก็ให้กลับไปเล่นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีเวลานะในชีวิตเมื่อไหร่ที่เกษียณ อันนึงที่อยากจะทำนะก็คือไปเก็บซีรีส์ตัวเนี้ยนะครับ ตัว Fire Emblem เนี่ยให้ครบเลยนะ อันนี้คือหนึ่งในสุดยอดของเกมนะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์สักกันนะจุดนี้นะอ่ะอันนี้ก็เป็นเกมที่ สาม แล้วก็อาจจะมีแอบแถมอีกเกมหนึ่งเอ่อ Engage เนี่ยอาจจะไม่ได้ที่สุดในดวงใจเนาะแต่ก็คิดถึงเสมอนะครับ อีกอันหนึ่งที่ชอบมาก ๆ บน Nintendo Switch นะ แล้วก็อันนี้อาจจะทำให้หลายคนขมวดคิ้วอยู่เหมือนกันนะ ก็คือซีรีส์โปเกมอนนะครับ แน่นอนว่าโปเกมอนเนี่ยอยู่บน Switch อยู่แล้วนะลุงแมวเล่นเอ่อโปเกมอนจริงๆ ถ้ามาจริงจังจริงเนี่ยก็คือมาเล่นตอน Nintendo Switch นี่แหละ ได้ยินชื่อเสียงมานานเนาะแล้วก็ไม่เคยเข้าสู่โลกของโปเกมอนนะ ไม่เหมือนท่านอื่นที่เขาเหมือนกับเล่นกันมาใช่ไหมลุงแมวไม่ได้รู้จักก็รู้จักโอเค มันเป็นตัวปิกาจูไปอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยเข้าใจ mechanic นะครับ ไม่เข้าใจเขาเล่นยังไงเนาะแล้วก็ไม่ค่อยอินมาก คือก่อนหน้านี้ก็จะเล่น Sword and Shield นะครับ กราฟิกสวย แต่ก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่า อู้สุดยอดเนาะแล้วก็มีโอกาสได้เล่นเอ่อตัว Arceus นะ หรือว่า Arceus ก็โอเคก็โอเค แต่ก็ไม่ได้อะไรมากนะ แล้วก็จะมีเอ่อ Brilliant Diamond and Shining Pearl อันนั้นเล่นเกือบจบถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าเกมโปเกมอนที่ลุงแมวเล่นจบนะ แล้วลุงแมวรู้สึกชอบมาก แล้วก็รู้สึกอ๋อโปเกมอนเนี่ย มันมีเสน่ห์แบบนี้เหรอนะ คือโปเกมอนตัว Scarlet and Violet นะครับ ซึ่งแน่นอนโดนเสียงวิจารณ์เละเทะมาก แต่ว่าเป็นเกมที่ลุงแมวเล่นจบนะ แล้วก็ลุงแมวเล่นจบคือจบในเรื่องนะ แล้วก็ตอนนี้ลุงแมวก็ยังลุงแมวขายไปรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหมือนกับตอนนั้นร้อนเงินนะเราก็ขายไป แต่ว่าตอนนี้ก็ซื้อกลับมาใหม่นะ เป็นภาคที่เอาลุงแมวเล่น Scarlet จบใช่ไหมแล้วลุงแมวก็ขายไปใช่ไหมแล้วตอนนี้ลุงแมวซื้อตัว Violet มานะครับ ที่เขามีภาคเสริม ดี แอล ซี มาให้ด้วยอีก สอง ตัวเนาะแล้วก็ยังเล่นไปไม่ถึงไหนเลย แต่ว่าเป็นเกมที่รู้สึกว่าอิ่ม เล่นแล้วอิ่มแล้วก็อยากจะอยู่ในโลกนั้นนานๆเนาะมันน่าจะเพราะว่าเป็นโปเกมอนที่เข้าถึงง่ายมั้ง น่าจะถ้าเทียบกับภาคอื่นเนาะเป็น Open World อย่างเงี้ยกราฟิกสวยงาม อาจจะไม่เท่าตัวเอ่อ Sword and Shield นะ แต่ว่าลุงแมวว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะเนื้อหาก็มีเยอะเนาะก็แล้วก็เข้าใจง่ายสำหรับลุงแมวนะ อืมอันนี้ก็เลยรู้สึกว่า เป็นอีกอันนึงที่ใช้เวลาเยอะมากบนตัว Nintendo Switch นะ ตอนถ้าพูดไปตรงเนี้ยก็ไปเท่าไหร่แล้วล่ะ สาม เอ่อ สี่เกมแล้วสิ ใช่ไหม สี่เกมใช่ไหม เกมสุดท้ายเนี่ย เอาจริงๆคือนึกไม่ออก เออ ก็ <laughs> เอ่อ จะโหวตให้ Persona ก็ได้ แต่ว่าจริงๆคือเล่น Persona มาแล้วจากตัวอื่นนะ ตัวอื่นนะครับ แต่ก็ คงจะเอางั้นงั้นคงให้เป็นซีรีส์ Persona แล้วกัน เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย Persona ก็ลงทั้ง สาม สี่ ห้า เนาะ อ่ะ อันนี้หมายถึงหมายถึงอันเก่าไม่ได้เป็น remaster นะครับ แล้วก็จริงๆมี Shin Megami Tensei Vengeance ด้วยนะ คือ Persona เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่ทำให้ลุงแมวเอ่อมาอินกับตัว เจ อาร์ พี จี คือแน่นอน เจ อาร์ พี จี มันก็จะมีถ้าดังๆก็พวก Final Fantasy ของ Square Enix ใช่ไหม แต่ว่า Persona เนี่ยลุงแมวจำได้ว่าลุงแมวเคยดู เอ่อเมื่อนานมาแล้วนะครับ ที่เป็นเหมือนใน YouTube อะแล้วก็ฝรั่งก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยถ้าจะเล่นเกมเอ่อแบบญี่ปุ่นลึกๆเนี่ยมันต้อง Persona นะ Persona เนี่ยมันเด็ดมาก เราก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า มันเด็ดยังไงเนาะแต่จำได้ว่ามันมีแบบฉากเปิดที่เหมือนเป็นแอนิเมชันแล้วพระเอกมันเอาปืนยิงหัว แล้วก็แบบมี monster โผล่มาเราดูแล้วรู้สึกว่า นี่มันอะไรเนี่ยมัน provocative มากมันแบบว่า เขาเรียกอะไร รบกวนจิตใจพอสมควรนะว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันมันแบบไหนเนอะแล้วก็ได้ลองเล่นจำได้ว่าลองเล่นครั้งแรกน่าจะเป็น Persona เอ่อภาคสามนะอ่าเล่นบน PlayStation Vita นะครับ พี เอส Vita เนาะแล้วก็เล่น Golden นะบน Vita เหมือนกันนะครับแล้วก็ภาคห้าเนี่ย ลุงแมวไม่แน่ใจว่าเล่นบนไหนจำไม่ได้ละแต่ก็ในที่สุดแล้วเนี่ยก็ตัดสินใจซื้อสาม สี่ ห้านะครับบน Nintendo Switch อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็เอ่อรวมไปถึงตัว เอ่อ เอฟ อี Encore อ่ะมันชื่อเกมอะไรวะ ที่มันเอาตัว เอ่อคล้ายๆกับโลกของ Shin Megami Tensei อ่ะมาบวกกับโลกของหมายถึงว่าคนทำ Persona นะแล้วก็มาบวกกับตัว เอฟ อี เนี่ยมันคือ Fire Emblem แล้วเอามา cross กันน่ะอันนั้นน่ะก็ก็เล่นอยู่นะครับเพราะนั้น คือถ้าเป็นซีรีส์ของ Atlus เนี่ยซึ่งสำหรับลุงแมวมันก็คือ Persona หลักๆนะ Persona ผสมกับตัว Shin Megami Tensei อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ถ้าออกมาก็ซื้อแน่ๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าติดใจมากบนตัว Nintendo Switch นะครับอันนี้ก็น่าจะให้เรทเป็น ลำดับที่ห้าแล้วกันเนาะถ้าให้เคาะไปเลยว่าภาคไหนดีอันนี้พูดยากอะเพราะว่ามันเป็นมวลรวมๆแต่ว่ามันประทับใจเพราะว่าอย่างที่เคยคุยว่า Nintendo Switch อะถ้าเกมประมาณนี้มันมันเด็ดคือมันเล่นเมื่อไหร่ก็ได้เนาะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ต่อเมื่อไหร่ก็ได้นอนบนที่นอนเล่นกลิ้งไปกลิ้งมาได้ซึ่ง เครื่องอื่นมันทำไม่ได้มันไม่สามารถ enhance ประสบการณ์ของ เจ อาร์ พี จี แบบ Turn Based แบบนี้ได้นะครับ อืม ก็อันเนี้ยเป็นเป็น list นะ top ห้านะ top ห้า ซึ่งอาจจะดูไม่ลึกเนาะแล้วก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันอาจจะใช้คำว่าอะไรดี ไปเล่นเครื่องอื่นก็ได้ <laughs> บางบางเกมเนาะแต่ว่าสำหรับลุงแมวที่ก็เล่นลุงแมวคิดว่าลุงแมวก็เล่นเกมใน generation นี้ของ Nintendo Switch อยู่เยอะอยู่นะ แต่ว่าในที่สุดแล้วนะก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่าพอ list ออกมาจริงๆอ่ะก็เป็นเกมเหล่านี้นะครับผมซึ่งอันนี้ว่ากันไม่ได้เป็นความชอบส่วนตัวนะชอบใครชอบมันนะครับ ก็เอ่อจริงๆก็มีเกมแต่ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดจะให้แยกเป็นประเภทเนาะที่ประทับใจมันก็ยังมีอีกหลายอันเลย ซึ่งเดี๋ยวจะมาชวนคุยอีกนะครับ ว่าถ้าเกิดแยกเป็น เจ อาร์ พี จี เนาะแยกเป็น Turn Based แยกเป็น Action แยกเป็นอะไรเงี้ยมันจะชอบอะไรบ้างเนาะแต่อันนี้เป็นแค่ภาพรวมก่อนแล้วกันว่า ถ้าเกิดจะให้เลือกแค่ ห้า เกมเนี่ยหรืออาจจะเรียกได้ว่าแอบแอบกึ่งกึ่งเป็นซีรีส์ด้วยซ้ำนะก็เลือกประมาณนี้เนาะแล้วท่านผู้ชมล่ะครับเอ่อ Nintendo Switch จะพูดว่า PlayStation Nintendo Switch เนี่ยกำลังจะหมด generation นี้แล้วเนาะ Top ห้า ของท่านผู้ชมมีอะไรบ้างนะครับ กลั่นออกมากลั่นออกมาแล้วก็คอมเมนต์กันมาคอมเมนต์กันมาสนุกสนุกนะ โอเคลุงแมวเบลอๆเล็กน้อยนอนน้อยนะลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม